สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้ะทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางฮานอยมัดรวมสีน้อย หุ้นดาวโจนส์ VIP กับปกติ หุ้น3รัฐ3แนวทางเนาะจ้ะมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะของวันที่ 29 เดือน 9 2564 ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า แนวทางมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะเฮากลับมาเบิ่งผลของวันที่ 28 ฮานอยมัดรวม4นอยก่อนเนาะจ้า น้อยเฉพาะกิจน้อยเฉพาะกิจ 995 กับ 04 995กะหลุดไปเนาะจ้าส่วน 04 04กะมาตรงๆเนาะ04 ตรงๆมาตัวเด่นวิ่งรูด 0 ส่วนน้อยพิเศษ น้อยพิเศษ 767 กับ 88 เนาะ767 กับ 88หลุดเนาะจ้า น้อยปกติน้อยปกติ2 3 4 กับ 8 4 2 3 4 2 มาตัวเด่นวิ่งรูดมาตัวเด่นเนาะจ้ะส่วน3 4 3 4บ่มีเนาะกะหลุดไป8 4กะหลุดเนาะจ้ะหลุดไปเนาะ น้อย VIP น้อย VIP 820 820 มาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะ220 ตรงๆเนาะจ้ะมา20 ตรงๆเนาะ เข้า20ส่วน46 46บ่มีเนาะจ้ะกะหลุดไปเนาะจ้ะสรุปกะเข้าเด่น02วิ่งรูดเนาะเข้าตัวเจาะ04กับ20ตรงๆเลยเนาะจ้ามาในรอบเฉพาะกิจ04เนาะมาในรอบ VIP 20ส่วนตัววิ่งรูดมา02เนาะจ้าวิ่งรูดกะยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะจ้าที่นำแนวทางไปแล้วมีโชคมีลาภเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดยังบ่ทันมีโชคมีลาภก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าเฮาก็มาตามต่อลุ้นต่อได้เนาะจ้า แต่เฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่28ดาวโจนส์ VIP กับปกติเนาะจ้าดาวโจนส์ VIP กับปกติ ผลที่ออก VIP 595 กับ 85 595 95 มาในชุดกันนะจ๊ะ ชุดกัน 95 85 85บ่มีกระหลุดไปเนาะจ้า ส่วน รอบปกติ 999ตองเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ้าหลุดเนาะ38กะหลุดเนาะจ้ารอบนี้ตัวเด่นวิ่งรูดตัวเจาะเฮากับบ่มาเนาะกะหลุดไปเนาะจ้าเขาเฉพาะชุดกันเนาะ95ก็ยินดีนำพี่น้องที่นำแนวทางในชุดกันไปเป็นแนวทางเนาะจ้าส่วนตัวเด่นวิ่งรูดตัวเจาะเฮาก็พลาดไปเนาะขอโทษขออภัยเนาะจ้า ก็มาเบิ่งผลของหุ้น3รัฐเนาะหุ้น3รัฐ อังกฤษ 810 กับ 30 810 10 เข้าตัวเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะเด่นวิ่งรูด1กับ0ส่วนตัวจอมาตรงๆเนาะจ้ะ10เนาะ10 30 30กะมาตัวกลับเนาะจ้ะ03เนาะจ้ะ เข้าเนาะ เยอรมัน856 56ก็เข้าตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะส่วนตัวจอเฮาบ่มีก็หลุดไปเนาะจ้า32 32นี่หลุดเนาะ อันนี้ก็เข้าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะเด่นวิ่งรูด6รัสเซีย231 31ก็เข้าตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะแต่ตัวเจาะเฮาบ่มี1331เนาะก็เข้าเฉพาะ เด่นเนาะจ้ะเด่นวิ่งรูด1เนาะ82 82นี่ก็บ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะสรุปเข้าอังกฤษเด่น10วิ่งรูดมาตัวเจาะ10กับ30เนาะจ้า เยอรมันได้เด่นวิ่งรูด6รัสเซียได้เด่นวิ่งรูด1เนาะจ้ะเนาะ ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะจ้าที่นำแนวทางไปแล้วเนาะกะมีโชคมีลาภเฮากะมาตามต่อของวันที่29เนาะจ้ะ29 เดือน 9 2564 แนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะโปรดวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้า ฮานอยมัดรวม4น้อยของวันที่29 เดือน 9 2564 แอดให้เด่นที่62วิ่งรูดตัวเจาะมี60 62 68 69 21 25 28 29ตัวเน้นก็จะมี62 69 25 28ส่วนชุดกันมี9มี8มี5มี4จับคู่จับวินจับ3ตัวได้เลยเนาะในชุดกันแอดก็เอามาจากเลขกำลังวันนะจ๊ะ คัดมาจากเลขกำลังวันมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะ ส่วน2ตัวอย่าลืมไปกลับเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ก็เอาตัวเด่นไปจับใส่ตัวเลขที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้เนาะจ้า หุ้นดาวโจนส์เนาะหุ้นดาวโจนส์ VIP กับปกติเนาะของวันที่29 เดือน 9 2564 แอดให้เด่น13วิ่งรูดตัวจอมี10 13 15 19 30 34 37 39ตัวเน้นมี10 13 34 39เนาะส่วนชุดกันมี9มี2มี5มี4สามารถจับคู่จับวินจับ3ตัวได้เนาะจ้ามักชอบแนวทางใดก็จดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะ2ตัวอย่าลืมไปกลับเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ แนวทางฮานอยมัดรวม4น้อยดาวโจนส์ VIP กับปกติของคืนวันที่29 เดือน 9 2564 มักชอบ แคปได้เลยจ้า เราก็มาเบิ่งแนวทางหุ้น3รัฐเนาะ หุ้น3รัฐ วันที่ 29 เดือน 9 2564 แอดให้เด่นอังกฤษเนาะ 31 วิ่งรูด ตัวจอมี 31 35 37 39 12 15 16 18 เยอรมันให้ 51 วิ่งรูด ตัวเจาะมี 51 52 58 54 10 12 16 19 รัสเซีย 04 วิ่งรูด 00 02 04 06 42 44 48 42 ที่แอดขีดไต่สีสมให้นี่ก็คือเป็นตัวเน้นนะจ๊ะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว 2 ตัวอย่าลืมไปกลับเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ถ้ามักถ้าชอบจดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะจ้า แนวทางหุ้น3รัฐวันที่ 29 เดือน 9 2564 แนวทางที่แอดให้ไปหรือว่าตัวเน้นที่แอดให้ไป ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบกะเอาตัวเด่นที่แอดให้ไปไปจับใส่ตัวเลขที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพื่อมีตัวมักตัวถืกอกถืกใจกะค่อยเอาไปเปลี่ยนแนวทางเนาะจ้ะถ้าบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะจ้า จดไว้แคปไว้เลยเด้อจ้า สำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมใหม่เนาะก็ขอ กำลังใจเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปแอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ารวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ